Samsung Galaxy Z Fold ห้า เตรียมยกเครื่องบานพับใหม่ ซ่อนรอยพับได้ดีมากยิ่งขึ้น และมีช่องเก็บ S Pen ในตัวเสียด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมไหมนะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
Does that feel all right? That felt like maybe too whispery.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับ ทาง Samsung กำลังพัฒนาในเรื่องของบานพับแบบใหม่ พร้อมกับเทคโนโลยีหน้าจอที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Series นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าในรุ่นของ Galaxy Z Fold ห้า จะเป็นรุ่นแรกเลยที่ได้ใช้เทคโนโลยีตัวใหม่ ในสื่อต่างประเทศนะครับ บางแห่งเนี่ยได้มีการระบุว่า Samsung กำลังพัฒนาบานพับตัวใหม่ของเขาของ Galaxy Z Fold ห้า ในรูปแบบของทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Water Drop Heart ที่จะช่วยในเรื่องของการซ่อนรอยพับบนหน้าจอได้เรียบเนียนมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเวลาเรากางหน้าจอออกนะครับสำหรับตัวบานพับเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของหยดน้ำนี้นะครับ จะมีกลไกในเรื่องของการช่วยป้องกันรอยย่นอ่าเวลาเรากางออกมาแล้วก็คือแบบเหมือนเซฟหน้าจอให้มันแบบเข้าที่อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็แนบสนิทดีเวลาเราปิดบานพับเข้าหากันนะครับ ซึ่งจะต่างจาก Galaxy Z Fold สี่ และ Z Flip สี่ นะครับ ที่บานพับเป็นทรงตัว U ที่ทำให้รอยพับเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีในเรื่องของช่องโหว่นะครับ ระหว่างบานพับด้วยเวลาปิดแล้วมันมีมันมีร่องอะไรเงี้ยให้ฝุ่นเข้าไปได้นะ Galaxy Z Fold ห้า เนี่ยมีกำหนดการจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม โดยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตรุ่นใหม่จาก Qualcomm นะครับ นั่นคือ Snapdragon เก้าแปดห้า ที่ผลิตบนเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตรนะครับ แต่ในบ
Six hours later.
างสื่อนั้นก็บอกว่าจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สอง รุ่นเดียวกับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ที่จะมีการเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ รวมถึงอาจจะมีกล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล และมีการปรับดีไซน์ตัวเครื่องใหม่นะครับ พร้อมกับช่องเสียบปากกา S Pen ในตัว ก็ถือว่าดีอะถ้าออกแบบให้แบบเขียนปากกาได้ แต่คือไม่มีที่เก็บปากกา มันก็แอบแปลกนิดนึง หรือมีเคสที่เก็บปากกาต่างหาก มันก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ย ปกติตัวเครื่องก็หนาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีเคสที่เอาไว้เก็บปากกาอีก มันก็แบบเทอะทะมากขึ้นนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเพราะว่าใช้ Galaxy Z Fold Series อยู่นะครับ มีจุดหนึ่งแหละที่อยากให้เขาแบบเออเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จอนอกนะ จอนอกนะครับ อยากให้แบบจอนอกมันใหญ่เหมือนมือถือปกติ มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นแบบเส้นตรงจอมันยาวๆ แล้วก็แคบๆอะครับ เวลาเราแบบพิมพ์หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างลำบากนะ แต่ถ้าจอนอกเนี่ยมันใหญ่เท่ากับจอมือถือปกติ นั่นหมายความว่าจอนอกมันก็สามารถจะใช้งานได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับ แล้วเวลากางออกมาจอก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกใช่ไหมมันก็คือมีแต่ข้อดีกับข้อดี ข้อเสียมันก็คือโอเคมันอาจจะหนักขึ้น แต่ก็ต้องเข้าใจได้ว่าปกติมือถือพับได้มันก็หนักอยู่แล้วอ่ะ มันก็คือแบบหนักขึ้นนิดนึง แต่แบบประสบการณ์การใช้งานคือมันดีกว่า มันก็ อาจจะตอบโจทย์กว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าใช้ Galaxy Z Fold อยู่นะ ก็รู้สึกว่าจอนอกมันแคบนะ แล้วก็กางออกมาก็สัดส่วนหน้าจอก็แปลกๆ เวลาเล่นเกมหรือ อาร์ โอ วี หรืออย่างเงี้ยมันก็ยังแบบไม่ค่อยโอเค แต่ถ้าจอนอกมันเป็นจอปกติ ไซส์มันเท่าจอปกติเนี่ย เวลาเล่น อาร์ โอ วี หรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ผิดแปลกไปจากชาวบ้านเขา มันก็จะพอดีอย่างเงี้ยฮะ มันก็แบบ เออทำให้มือถือเนี่ยตอบโจทย์มากขึ้น ก็คือเล่นเกมได้หลายเกมมากขึ้นนะสัดส่วนดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่แบบเออแชร์กันนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ของคนใช้ Galaxy Z Fold มาก่อนนะครับ ที่เจอปัญหาตรงนี้อยู่นะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย